เปิดโปงโลกซ้อนโลก ความจริงจากเอกสาร CIA และนักสำรวจใต้เท้าเรา มีอารยธรรมโบราณซ่อนอยู่ เรื่องโลกซ้อนโลก หรือ Inner Earth หรือ Hollow Earth Theory มีข้อมูลที่ลึกมาก และเชื่อมโยงกับทั้งตำนานโบราณ เอกสารลับทางวิทยาศาสตร์ และประสบการณ์ของนักสำรวจ รวมถึงโครงการลับของรัฐบาล 1. แนวคิดพื้นฐานของโลกซ้อนโลก ทฤษฎีโลกซ้อนโลกไม่ใช่แค่โพรงใต้ดินธรรมดา แต่มันคือแนวคิดที่ว่า ดาวเคราะห์ไม่ได้ตันทั้งหมด แต่มีช่องว่างขนาดใหญ่ภายใน ที่มีแสง อากาศ สิ่งมีชีวิต และอารยธรรมของตนเอง นักคิดยุคแรก เช่น เอ็ดมอนด์ เฮนลีย์ ศตวรรษที่ 17 เสนอว่าโลกอาจมีเปลือกหนาและมีโลกภายในซ้อนหลายชั้น ตำนานของหลายชนชาติ เช่น อากาธาหรือชัมบาลาในทิเบต กล่าวถึงเมืองใต้ดินของเทพและสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาเกินมนุษย์ หนังสือ The Smoky God 1908 ของโอลาฟ เจนสัน เล่าการเดินทางผ่านขั้วโลกเหนือเข้าสู่โลกภายใน ที่มีดวงอาทิตย์ขนาดเล็ก 2. ช่องทางเข้าสู่โลกภายใน ตามข้อมูลลับและตำนาน ขั้วโลกเหนือและใต้ รายงานว่ามีช่องเปิดขนาดมหึมา และถูกปกปิดด้วยเมฆหรือสนามแม่เหล็ก ถ้ำยักษ์ในทวีปต่างๆ เช่น ถ้ำแมมมอธอเมริกา ถ้ำหิมาลัย ถ้ำแอนตาร์กติกา ทะเลสาบลึกและภูเขาไฟดับ ซึ่งบางจุดมีปรากฏการณ์แม่เหล็กผิดปกติ รัฐบาลและกองทัพเคยส่งภารกิจไปสำรวจ และบางรายไม่เคยกลับมา 3. บันทึกที่หายาก Diary Admiral Richard Byrd 1947 นี่คือหนึ่งในเอกสารที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เบิร์ดเป็นนายทหารสหรัฐที่ทำภารกิจบินเหนือขั้วโลก เขาบันทึกว่าเห็นหุบเขาเขียวขจี แสงสว่างเหมือนจากดวงอาทิตย์ภายในโลก และสิ่งมีชีวิตยักษ์ มีข้อความในไดอารี่ว่าเขาถูกติดต่อโดย The Master of the Inner World ที่บอกว่ามนุษย์บนผิวโลกต้องหยุดใช้อาวุธนิวเคลียร์ ภารกิจนี้ถูกปกปิดและข้อมูลถูกจัดไว้ในระดับ Top Secret 4. ภายในโลกมีอะไรอยู่บ้าง ข้อมูลที่ตรงกันจากหลายแหล่ง ทุกนักจิตสัมผัส ผู้ทำ Remote Viewing และตำนาน บอกว่ามีดวงอาทิตย์ภายในขนาดเล็กให้แสงและความร้อน อุณหภูมิเหมาะสม มีป่าใหญ่ แม่น้ำ และมหาสมุทรภายใน สิ่งมีชีวิต มนุษย์โบราณที่รอดพ้นจากหายนะ อารยธรรมเลมูเรีย แอตแลนติส เผ่ายักษ์ ตำนานเนฟิลิม สัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์บนผิวโลก สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ใช้โลกภายในเป็นฐาน 5. การเชื่อมโยงกับโครงการลับของรัฐบาล มีข้อมูลจากโปรเจกต์ไฮจัมป์ 1946 ถึง 1947 ที่สหรัฐส่งกองเรือรบไปแอนตาร์กติกา และกลับมาอย่างลึกลับในเวลาอันสั้น พร้อมผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ข้อมูลลับ CIA และเอกสารจาก Operation Paperclip แสดงว่านาซีเยอรมันสนใจโลกภายในมาก และอ้างว่ามีฐานลับในแอนตาร์กติกา นิวสวาเบนแลนด์ Remote Viewing ของ CIA Stargate Project พบว่ามีอารยธรรมในโลกภายในที่ไม่อยากติดต่อกับมนุษย์บนผิวโลก เพราะเราก้าวร้าวเกินไป ความจริงที่น่ากลัว บางแหล่งอ้างว่า โลกภายในคือเขตปลอดภัยสำหรับเผ่าพันธุ์ที่ควบคุมผิวโลก มีทางเข้าแบบ Dimensional Gate พอร์ทัลมิติ เชื่อมไปยังดาวอื่นและมิติคู่ขนาน ถ้าข้อมูลนี้จริง มันหมายความว่าเรารู้จักโลกน้อยมาก แค่ 1% ของสิ่งที่มีอยู่ คำถามใหญ่ที่สุดคือ โลกภายในเป็นแค่ทฤษฎี หรือเราถูกหลอกให้มองฟ้า แต่ความจริงมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ใต้เท้าเรา บทสรุป ความลับของโลกซ้อนโลก เรื่องราวของโลกซ้อนโลก หรือ Inner Earth หรือ Hollow Earth Theory ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่เป็นปริศนาที่เชื่อมโยงกันจากหลายสายข้อมูล ทางวิทยาศาสตร์ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ตำนานโบราณและเอกสารลับของกองทัพ ในปี 1947 Admiral Richard Byrd นายพลเรือสหรัฐ ถูกส่งไปทำภารกิจ Operation High Jump ที่แอนตาร์กติกา เขาบันทึกไว้ในไดอารี่ส่วนตัวว่า เครื่องบินของเขาพบช่องเปิดมหึมาที่นำไปสู่โลกภายใน ที่นั่นมีหุบเขาเขียวขจี ดวงอาทิตย์ขนาดเล็กส่องสว่าง สัตว์ดึกดำบรรพ์และสิ่งมีชีวิตสูงส่ง ที่เรียกตัวเองว่า The Monster สิ่งเหล่านี้เตือนเขาว่า มนุษย์บนผิวโลกกำลังเดินสู่หายนะ เพราะอาวุธนิวเคลียร์ หลังภารกิจเบิร์ดถูกสั่งปิดปาก และเก็บเป็นความลับระดับนานาชาติ เรื่องนี้สอดคล้องกับตำนานชัมบาลาและอากาธา เรื่องเล่าของชนเผ่าพื้นเมืองที่บอกว่า บรรพบุรุษขึ้นมาจากใต้พิภพ รวมถึงรายงานจากโครงการลับของ CIA ที่ Remote Viewing พบว่ามีอารยธรรมอยู่ในโลกภายในจริงๆ จนถึงปัจจุบัน พื้นที่ขั้วโลกเหนือและใต้ยังถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ภาพถ่ายดาวเทียมบางจุดถูกเบลอ สนธิสัญญาแอนตาร์กติกก็ห้ามประเทศต่างๆ เข้าสำรวจโดยอิสระ สรุปสำคัญ โลกซ้อนโลกอาจไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือจินตนาการ แต่เป็นความจริงที่ถูกปิดบัง อารยธรรมที่เหนือกว่ามนุษย์อาจอาศัยอยู่ใต้เท้าเรา และคำถามคือ พวกเขากำลังเฝ้ามองเราอยู่หรือไม่